สวัสดีด้วยนะทุกๆคน วันนี้เรามาอยู่ใน Toilet Tower Defense ใช่ครับ ทุกคนเห็นเลยใช่ไหมว่าผมตอนนี้ผมไปถึง wave สี่สี่ใน map คริสต์มาสใช่ครับ คือผมไม่เล่นก่อนหน้านี้มา สักพักใหญ่ๆเลย และแน่นอนตอนนี้คือผมกำลังผ่านไปด้วยได้ดี ถ้าตอนนี้ผมตอนนี้ยังไม่มีกิจมา โอเคตอนนี้ตัวว่ามีอยู่สองตัวที่ผมว่าอาจจะไม่ไหวไอตัวนี้กับไอตัวนี้ อืมก็แคปหน้าจอดีกว่า เก็บไว้ที่ระลึกเพราะว่าผมเพิ่งเจอตัวนี้ครั้งแรกในชีวิตนั้นเนี่ย มาดูกันว่าระหว่างคิริโตะทั้งหมด สิบสอง ตัว วี เอส กับผู้ส้วมใครจะชนะใครจะชนะกันมาดูกันเลยทุกคนมา คลิปนี้อาจจะสั้นนะผมไปถึงหลาย wave อะ เฮ้ยจริงนะคุณดูดิผมเล่นไป สี่สิบแปด นาทีนั่นเนี่ยโอ้โหโคตรนานเลย ตอนนี้เรายังไหวอยู่ใน map Tower Tower Defense อยู่เรายังไหวเรายังไหวแต่ผมจะยังไม่กด skip นะเพราะตัวนี้ตูไม่ควรกด skip เลย ผมกดผมตายแน่อืม มาดิ ลงทันพรุ่งนี้ดิ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้อ๋อผมอัพตันหมดละ คือเนี่ยหนึ่งหมื่นหมดเลยนะเนี่ย เนี่ยอุ้ย อุ้ยไหวไหวไหววะไหวจริง แต่ข้างหลัง อุ้ยไหวไหวเฮ้ยว่าเล่นไปไหว โอ้ ไม่เป็นไรครับโอ้ผมมีหมอใครคือถ้าคนดูดีๆคุณจะคุณจะเห็นใช่ไหมว่าเน็ตผมมันไม่ได้แรง ใช่ครับเน็ตผมไม่แรงเท่าไหร่ ก็เลยอาจจะมีตัวมาตัวที่มันโหลดไม่ค่อยเสร็จเท่าไหร่อืมมาสี่สิบห้าละ เดี๋ยวมันต้องมีกิจ toilet ผมมา อะไรเนี่ยอุ้ย โอ้ เนี่ยมันไม่ใช่ Skibidi นี่ เนี่ยมันเนี่ยมันคนใส่ชุดสูทอืม มันไม่ใช่คนใส่ มันไม่ใช่มันไม่ใช่ Skibidi อะเอออันนี้มันคนใส่ชุดสูทที่ไหนไม่รู้วิ่งมาหาด้วยเนี่ย โอ้ยโอ้ยไอ้ตัวนี้เขย่าเขย่าเฮ้ยตัวนี้เขย่าเขย่า เพื่ออะไรไม่ผมยังสงสัยเลยว่ามันขจับเขย่าทำไมวะ มาอีกแล้ว ตัวปลอมของ G-Man มาละตัวปลอม G-Man มาละอืมเดี๋ยวผมไงผมไม่กลัว นี่ ผมไม่กลัวตัวนี้ผมไม่มีอะไรวางก็อาจจะดูน่าเบื่อหน่อยนะถ้าคนดูตัวผมดีคุณจะเห็นว่าตัวผมเทพขึ้นมากเลยใช่ เพราะไม่ควรช่วยผมเดี๋ยวผมจะบอกนั่นไงกิจมา เออกิจแม่งเวลาโดนตีรัวๆแม่งจะเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆว่ะ เอาเอาทำอะไรอ่ะเอากิจกิจเออมานี่กิจง่ายกิจง่ายกิจตายแล้วกิจตายแล้วโอเคโอเคกิจตายแล้ว ดูดูรู้สึกว่ากิจดูกากขึ้นว่ะ ไงขี้โตสิบสองกับตัวมันอยู่ตรงเนี้ยตูจะให้อะไรให้มันโหดวะ มาดูดีกันครับ อือหือ wave สี่สิบห้าแบบตึงๆอ่ะนี่คือผมเล่นแค่รอบเดียวนะพอตูเล่นไปห้าสิบนาทีอ่ะอือหือ ผมเล่นไปสิบห้านาทีอะบอกโอ้ยผมอยากให้มันผ่านจังไงจะได้เห็นอยากเห็นบอสน้ำแข็งอ่ะ เอ้ยก็อึดเหมือนกันนะเฮ้ยว่าเล่นไปไม่ต้องห่วง อึดนะว่าเล่นไปโอ้อึดนะอะไรเนี่ย เอาเขย่าอะไร คุณพี่เขย่าอะไรคะ คุณพี่คุณพี่เอออย่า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 หลุดไปไม่ต้องห่วงมีแทมกระจอกอะ คุณพี่เขย่าอะไรคะ มาดิ เฮ้ยเน็ตผมดีขึ้นตะกี้ตัวนี้แม่งแทบไม่มีหน้าเลยอืมมาดิ มาดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมผมย้ายตัวนี้มาด้วยนะ ไป อะไรเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ย นี่มันฝูงนักบินในตำนานนี่มีแต่สายบินทั้งนั้น สายการบินเอราวัณนี่คืออะ ตอนนี้สายการบินหอยกาบกำลังมา แล้วตรงนี้กำลังมีสายการบินเหลี่ยมกำลังมากับสายการบินพิกลพิการสองตัวนี้กำลังบินมา ซึ่งในฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันแต่นี่คือสายการบินพิเศษสายการบินทอยเลตเลเซอร์มหากาพย์ในตำนานซึ่ง เอช พี แม่งเยอะชิบจนผมไม่รู้ว่าผมจะผ่านหรือเปล่า กดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมจะไม่กด skip ในตอนนี้ให้ตูกด skip ตูตายแน่ ไปกันเลยครับมาดูกันว่าผมจะไหวไหมกับเซตนี้โอ้โหมีแต่เซต G เท่านั้นเลย นี่มันมีแต่ G เท่านั้นอุ้ย G แมนหน้าเหลี่ยมมาแล้ว G แมนหน้าเหลี่ยมมาเยอะมากเลยโอ้โหมัน เดี๋ยวมันไม่ใช่เซตนี้มันเป็นเซตรวมคนพลคนหล่อดูหน้าคนหล่อคนดูหน้าของเขาดิ ดูคนหล่อไอ้นี่ไม่ impostor ไม่หน้าไม่หล่อ impostor อุ้ยฝั่งไม่มีแต่คนหล่อๆนั้นน่ะไอ้นี่ไม่ไม่หล่อคนเดียวอะ ไม่น่ะไอ้นี่หน้าหล่อกันหมดเลยอืม หน้าหล่อกันหมดอะไอ้นี่ไม่ไม่หล่อคนเดียวอะ ไอ้ไอ้ตัวนี้ไม่ไม่หล่อคนเดียวอะ ไอเนี้ยไอเซนนี่คือผมไหวนะเพราะว่าไอเซนนี่มันไม่ได้น่ากลัวเลยแต่ตีแมนกับไอ กับไอคนอินกับ impostor เนี่ย ผมว่าแม่งน่าหล่อแม่งไม่น่าหล่อคนเดียวไอ้ตีแมนสี่จุดศูนย์จะไหวไหมเนี่ย กูกลัวไอ้นี่ผมเจอมาแล้วนะ ใช่ผมเจอมาละโอเคเฮ้ยไหวไหวไหวเฮ้ยเล่นไปอะไรเนี่ยยิงแค่ตรงกลาง อ๋อยิงข้างบนอืมยิงแต่ใส่ตัวเดียวกัน เฮ้ยตัวนี้เคยทำอะไรกดมาก่อนมาดิอันนี้มีอะไรดีมันงัดมาให้หมดครับพี่ มีอะไรดีพี่งัดมาให้หมดเลย โชคดีที่เขาปรับให้โคตรช้าเลยดูบินดิ โอ้ โหในที่สุดก็ตายอยู่ดี ไปดูตอนนี้เวฟสี่สิบเจ็ดยังไม่เจออะไรให้มันน่าไปแต่ผมว่าเซตนี้ผมตายแน่ เอ้ยเอ้ยเนี่ยผมกำลังดีขึ้น ไอ้นี่มาไง อันนี้มันน่าหรอพวกนี้ลูกน้อง เสียแป้งมาเมื่อกี้โดนเมื่อนี้เนี่ย มาแล้วฝั่งนู้นน่ะไปวิ่งไปดูโอ้ยเหมือนกันเปรียบเลยนี่นะแต่อันนี้แม่งมาจะปัญหาเราคุยตูเจอปัญหาละ ล้านล้านเลยเหรอเฮ้ยแต่ผมก็เจอล้านมาแล้วนะแต่ไม่ได้สองล้านเลย งานงานยากมานะขออย่าให้มันมาพร้อมกันโอเคอย่ามาพร้อมกันนะได้โปรดพีทอย่ามาพร้อมกันเลยใช่ มาพร้อมกันนี่ผมตายได้ไงนะ wave นี้เนี่ยผมมีสิทธิ์ตายสูงนะ wave นี้ผมมีสิทธิ์ตายสูงมากโอ้ย ผมว่าจำว่าผมจะเป็นผมขายตัวเงินดีกว่า ต้องจะเป็นต้องจำใจต้องขายใจเงินนะตัวเงินตัวเงินจ่ายเงินอะไรเนี่ย ผมขายตัวเงินผมเอามาวางหลังดีกว่า ใช่ถึงผมรู้นะว่าถ้าผมขายตัวเงินไปมันจะอาจจะหาเงินยากขึ้นมาหน่อย แต่คือเพื่อความปลอดภัยอ่ะอืมเพื่อมา damage มันสอง แต่ผมไม่มีวันขายหมอตัวนี้แน่ หมอไม่ตัวแบกอยู่ตอนนี้เออด็อกเตอร์มันก็คืบคลานมาช้าจังวะนะ ดูเห็นไหม วงมันกินหมดเลย หมอหมอหิวหิวหิวหมอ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 จะอู้อย่าอู้ โอ้ยตัวสองล้านมาแล้ว ผมเรียกว่าสองล้านแล้วกันนะ ไอตัวปืนนี่มันอึดจังวะเนี่ย มันก็ดันมาพร้อมกันอีกโอ้ย กูเครียดแล้วงานนี้ ผมเครียดแล้วงานนี้ผมเครียดจริงๆนะรอบเนี้ยโอ้ย โอ้ยพีสองล้านอ่ะไม่ไม่ธรรมดา นี่ที่โจมตีนี่ให้ตายเร็วๆนี่แค่แมงมุมตัวเดียวนะ นี่เนี่ยแมงมุมทารันทูล่าเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยแมงมุมทารันทูล่าเนี่ยเฮ้ยอย่าบอกต้องไหวอ่ะอืม ไอ้ที่แมงมุมตัวเดียวอันนี้แมงมุมทารันทูล่าเลย เฮ้ยเฮ้ยไหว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 ว่ะ happy ไปต่อเลย wave สี่สิบแปดบาต่อมามามา คลิปนี้อาจจะไม่ได้สั้นอย่างที่คนคิดไปนะโอ้โหเนี่ยแปดนาทีแล้วเนี่ยมา อันนี้มันเซตอันนี้เซตอะไรเซตรถแข่ง อันนี้เซตรถแข่งเซตตรงนู้นก็เซตรถแข่งเหรอ มีเซตรถแข่งกับโอ้โหนี่มันเซตไอ้นี่มาอีกแล้ว โอ้ย อันนี้อันล่างขวดนี้อันนี้แค่หุ่นนะอืมทารอนทูล่าอันนี้แมงมุมอะไรไม่ไม้ดำอันนี้ไม่ไม้ดำสองตัวพารูเรื่องหนึ่งตัว กับนักแข่งรถที่ไหนไม่รู้ลุงสงสัยกำลังหนีแมงมุมอยู่ ฝั่งนู้นก็มีแมงมุมไม่ไม้ดำหนึ่งตัวโอเค ไม่ต้องห่วงเราน่าจะไหวอยู่แหละวางสักขนาดเนี้ยขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะ แปดละอืม โอ้โหตัวไทยถ่ายไปห้าสิบหกกว่านาทีอะ แบบไม่ใช่ถ่ายห้าสิบหกนาทีกว่าผมจะเล่นเสร็จอะทารันทูล่ามาอยู่ตอนนี้ แต่ทารันทูล่าไม่น่ากลัวหรอกเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม้ดำไม่น่ากลัวหรอกทารันทูล่าต่างหากไม่น่ากลัวตรงนู้นเนี่ย อืมกำลังคืบคลานมาเฮียนี่เฮียน้อยเนี่ย มีตั้งสิบห้าขุดเยอะ ขุดเยอะโอเคอืมมาดิอืมทารันทูล่า มารอดูกันทารันทูล่ากำลังเดินมาด้วยความเร็ว คือมันเร็วที่สุดเท่าที่มันคือมันทำความเร็วที่สุดได้แค่นี้อืมเนาะ มันเขาเนี่ยเห็นไหมทารันทูล่ากำลังเดินมาด้วยความเร็วแสง โคตรเร็วเลยดูดิกระดึบกระดึบกระดึบเดี๋ยวโอ้โหโคตรเร็วอะดูดิ โอ้โหใส่คำดีๆมันไม่เร็วโคตรเร็วแบบ ดูแฟลชอะเร็วกูกินละดูดิ เร็วกินละโคตรเร็วอะโอ้ยโคตรเร็วของจริงของจริงของจริง นี่แต่เอ็มไม่ใช่การทำจริงนะคือยิงคออืม อืมอืมยิงคอโอ้ย ยิงคอตบอะ <laughs> คอเคล็ดอะคอเคล็ดตายอะโอ้ยได้ละคอเคล็ดตายไปแล้ว ไม่สี่สิบเก้าแล้วอืมว่ากิดมามาอะไรเนี่ย นี่มันตัวข้างรักนี่นะเขาไม่จับตัวหรือจูบโอ้ยตัวข้างรักมาแล้วตัวข้างรักมาแล้ว ตัวข้างรักมาแล้วอันนี้โอ้ยไอติมไอติมไอติมบอ อันนี้อันนี้ลูกน้องไอติมบอนั้นเลย โอ้ยลูกลูกน้องไอติมบออ่ะเนี่ย ให้พี่เท่าไหร่เนี่ยกับกับแม่บ้านไอ้กับพ่อบ้าน รับรองฝุ่นหายหมดแน่ๆถ้าถ้าคุณจ้างพวกนี้มา อันนี้พี่ไอ้นี้ตัวข้างรักสองตัวกับ กับเออใช่ลูกน้องไอติมวอกับพ่อบ้าน เสียงดังจริงวะ มามามา มาดูดูว่าเซตนี้จะไหวไหมโอ้โหอะไรเนี่ยเซตสีฟ้านั้นเลยโอ้โหบ้านก็ยังสีฟ้า แสบตาสุดเกินอืมนานรูระหว่างพี่ข้างรัก ถ้าเขาพี่ข้างรักมาข้างหน้านะก็เลยอะไรเนี่ยไม่ตุงเห็นหัวตุงเห็ด อืมมันมาทั้งสองข้าง นี่มันก็ตัวถังขยะติดติดออกซิเจนเอ้ยติดติดแก๊สอันนี้อะไร อันนี้ คนหน้าเถื่อนอันนี้เอ็นแดนเลือดแดนเลือดมาโอเคแดนเลือดแดนเลือดกันมา แต่กูกลัวไอ้นี่มากกว่าอันนี้นี่อันตรายหน้าดินั่งเข้มสูงเขา อุ้ยมันน่ากลัวกับลูกมันน่ากลัวกับหัวหน้าไอติมวออีก ตอนผมเจอมาครั้งแรกเฉยนะเพราะว่าผมไม่เคยเล่นแมปหิมะไม่รู้ว่าตานี้ผมจะผ่านหรือเปล่านะ มันมาแล้วเออ เออแต่ไม่ตายเขาตุมีหมอหมอบอกว่าอืมเข้าไปไม่ได้หรอกไอ้ติดถังขยะติดติดติดจรวดไอ้ถังขยะติดจรวดเองไม่มีวันรอดหรอก มาเข้าบ้านมาเข้าบ้านมากระสีตัวผมก็สู้ได้อะ กับแดนเดือดกำลังคืบคานมาแดนเดือดแดนเดือดแดนเดือด คืบคานมาด้วยรถถังของเขา โอ้แดนเดือดโอ้เสียงตกแบบเหมือนมีใครไม่รู้เดินบนบ้านเราเลย โอ้ยคลิปนี้ต้องมี อี พี สองแน่ๆเลย มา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 เรากำลังจะได้เห็น หัวเราจะได้เห็นรถไอติมวอลอะ ไอหัวโล้นกับไอถังแก๊สออกซิเจนออกซิเจนก็บ้านะ กับตัวบาซูก้าว่ากับการบินลัดลัดคุมท้องฟ้ากำลังบินมาด้วยความเร็ว เพื่อมารับผู้โดยสารภายใน ห้าวินาทีจากต่อจากนี้กับผู้ทั้งหมดที่คุณเห็นนั้น ช่างสวยงามนั่นไงหัวหน้าไอติมวอลมาแล้วหัวหน้าไอติมวอล ไอ้เจ้าหัวหน้าไอติมวอลอย่างนี้ต้องถ่ายเก็บเป็นที่ระลึก มันต้องถ่ายรูปเพื่อความสวยเว้ย แต่ตูน่าจะวางตัวตังไว้ไอ้ชายเพื่อไม่ให้ไปหยุดไอ้ไอ้พวกเนี้ย เพราะว่าตรงนี้หัวหน้าไอติมวอลมา มาเร็วซะด้วยโอ้ยมาเร็วซะด้วยงานนี้ชิปเลย แล้วผมก็เล่นคนเดียวนะคนรู้ดีอ่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาแต่หัวหน้าไอติมวอลนั่นแหละปัญหา แต่เขาทำหัวหน้าไอติมวอลมาดีนะ เพราะว่าผมคนไหวนะ เลือบสามล้านสามแสนสี่หมื่นเยอะอยู่นะ ผมเจอสุดแค่สองล้านเอง มึงมาเขาผมไม่ได้โจมตีมัน มันละกำลังโจมตีผม เองจะมาพร้อมกันไม่ได้ มันหาตูมาเนี่ยมันจะมาพร้อมกันนั่นแหละคือตูจะไม่ชนะเนี่ย ผมจะไม่ชนะโอ้ยคลิปนี้ขอ